สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมเอาตัวอย่างเหล้าเก่านะครับ มาให้เพื่อนๆนะฮะได้ดูกันนะครับว่าผมรับซื้อแบบไหนนะครับ ไม่ได้สนับสนุนนะฮะให้พี่ๆนะครับเพื่อนๆมาดื่มเหล้านะ ผมบอกเลยว่าเหล้าไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับ อันนี้การันตีนะครับ คลิปนี้เนี่ยทำเพื่อรับซื้อเหล้าเก่าเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเหล้านะ ผมต้องบอกนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือเหล้าเหมาไถนะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะพอทราบอาจจะพอรู้จักนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ใครมีเหล้าเหมาไถแบบนี้เนี่ยสามารถส่งมาขายผมได้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่แบบนี้กล่องแบบนี้นะครับ มีกล่องไม่มีกล่องก็ได้นะครับ